เพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพนะครับ นอกจากจะทำแป้งเนยกรอบแป้งโตเกียวสำเร็จรูปแล้ว เรายังมีบริการผลิตแป้งสำเร็จรูปสำหรับเจ้าของแบรนด์ที่ต้องการมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ โดยเรามีบริการพิมพ์ถุงสำหรับบรรจุภัณฑ์เป็นลายของตัวเองนะฮะ สามารถส่งแบบหรือส่งตัวอย่างมาให้พี่ฉัตรดูได้นะครับ ที่เพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพ แต่พี่ฉัตรช่วยได้ก็จะช่วยออกแบบช่วยดูให้นะครับ และเราก็จะมีบริการอีกตัวหนึ่งก็คืองานพิมพ์แก้วสำหรับบรรจุภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วชากาแฟ แก้วขนมเนยกรอบ เป็นงานพิมพ์ลายลงบนตัวแก้วนะครับ สร้างเอกลักษณ์ สร้างความหรูหราให้กับขนมของเรานะครับ ให้ดูมีราคาน่าซื้อยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงขอฝากงานของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ